ไปดูอาชีพอีกหนึ่งอาชีพนะตอนนี้กำลังปังมากเลยปลานิลโคราชออเดอร์แบบสุดปังเลย
ค่ะ อื้อฮื
ที่จังหวัดนครราชสีมาจ้ะ
อ ค่ะ
นะฮะวันนี้นะครับเราต้องบอกเลยนะฮะว่าในช่วงที่หมูแพงแล้วก็มีหมูเถื่อนนะฮะเรียกเป็นโอกาสทองของคนเลี้ยงปลาน้องแคนดี้โดยเฉพาะปลานิลนะฮะเป็นเรื่องของพี่ทองอยู่นะฮะเป็นประธานกลุ่มผู้เลี้ยงปลาในบ้านวังม่วงนะฮะจังหวัดนครราชสีมาก็ได้บอกมานะว่ากลุ่มผู้เลี้ยงปลาเนี่ยได้มีการเตรียมปลานิลนะในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับคุณผู้ชมที่ใกล้จะมาถึงจำนวนเยอะมากนะครับโดยกลุ่มผู้เลี้ยงเนี่ยนะครับปลานิลกว่า200กระชังเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมเนี่ยนะฮะจำหน่ายปลามากกว่า10
อืม ค่ะ
ตันนะ
โอ้โฮ
10 ตันเลยนะ
<chuckles> 10 ตันเลยเหรอ
10 ตันเลยนะในช่วงของสิ้นปีนี้นะฮะซึ่งถือว่าเป็นปีแรกนะที่กลุ่มผู้เลี้ยงปลาเนี่ยสามารถจำหน่ายปลาในกระชังได้มากที่สุดนะฮะเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ อืมเพราะอะไรคะ
เพราะได้รับอานิสงส์จากสถานการณ์หมูแพง
อืม
พอหมูแพงปุ๊บเนี่ยประชาชนก็เลยเปลี่ยนนะครับมาทานเนื้อปลาแทนนะครับแล้วก็มี
จริงๆแล้วน่าจะเป็นเรื่องสุขภาพด้วยนะตอนนี้คน concern เรื่องของสุขภาพมากๆค่ะ
ถูก จริงนะทานปลาก็ดีกับสุขภาพด้วยนะฮะแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมารับซื้อถึงหน้าบ่อนะฮะในราคากิโลละ65จนถึง70
ค่ะ
บาท
โอ้ไม่แพง
นะฮะซึ่งปัจจุบันนะกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาบ้านวังม่วงเนี่ยเขามีสมาชิกนะครับ54 คนนะฮะก็จะมีการเลี้ยงปลานิลนะครับในกระชังบ่อดินจำนวน4กระชังต่อพื้นที่2ไร่นะฮะแล้วก็มีกำลังการเลี้ยงปลา200กระชังในพื้นที่บ่อรวม100ไร่นะฮะซึ่ง
ค่ะ อืมเยอะเลย
ผลผลิตปลานิลเนี่ยนะมีขายอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ค่ะ
รวมปีละประมาณ400 ตัน
โอ้โฮสุดยอดเลยนะ
เยอะมากนะครับ นะฮะแล้วก็ในช่วงนี้เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็
ค่ะ
มีพ่อค้าเนี่ยมาสั่งจองแล้วนะ
ค่ะ
กว่า10 ตัน
โอ้โฮ
ตอนนี้จองไปแล้ว
ก็คือจองล่วงหน้าไว้แล้วยังไงออเดอร์ก็มาแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
10 ตัน ถูกต้องนะฮะก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรนะฮะกลุ่มเกษตรกรที่เลี้ยงปลาอย่างดีเลยนะต่อมาครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเขาเรียกเป็นหนึ่งอาชีพโอ้ดีมากเลยนะจับแมงพลับที่ริมหาดท้ายเหมืองเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปชมกันครับนี่ที่เห็นชาวบ้านนะฮะเขากำลังใช้ไม้กำลังเขย่ากำลังสอยอะไรคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะฮะเพราะว่าเขากำลังจับแมลงชนิดหนึ่งนะครับซึ่งในช่วงเช้าๆนะจะพบชาวบ้านท้ายเหมืองนะใช้ไม้ไผ่ยาวอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับนะเอาไปปลายไม้เนี่ยเขาจะผูกตะขอเหล็กนะฮะแล้วก็เขย่าแล้วก็ไปฟาดเนี่ยนะฮะจะเห็นนี่ฮะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ โอ้
เป็นแมลงชนิดหนึ่งนะที่เดินไปเดินมาดุกดิกดุกดิกนะฮะคือ แมงพลับนั่นเองนะครับที่ชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกว่าแมงพลัดนะฮะเมื่อตกจากกิ่งสนแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่บินหนีครับนะเขาจะดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกนะอย่างที่เราเห็นนะฮะแล้วก็
ค่ะ ตัวใหญ่มาก อืมไม่ค่อยบินไม่ค่อยบิน
ถูกต้องนะฮะแล้วก็เก็บใส่ถุงได้เลยนะฮะเมื่อได้ครบจำนวนแล้วเนี่ยก็กลับบ้านเอาไปทำความสะอาดนะน้องแคนดี้นะเอาไปล้างน้ำเอาไปเด็ดปีกเอาไปเด็ดขานะฮะแล้วก็เตรียมส่งขายให้กับลูกค้านะครับก็คือการนำแมงพลับสดไปปรุงเป็นเมนูนะฮะส่วนที่เป็นเมนูเด็ดยอดนิยมน้องแคนดี้คือ
ค่ะ ค่ะ
แมงพลับคั่วกะทินะครับอ้าว
เออ ด้วยมันๆของตัวพลับอยู่แล้วแล้วมีกะทิอีกนี่ไง
ถูกนี่ฮะเนี่ยโอ้เขาเอาไปคั่วเลยนะฮะรสชาติหวานๆเค็มๆมันๆนะฮะซึ่ง
อื ม ค่ะ
ลูกค้าเนี่ยชอบมากเลยนะฮะแล้วก็สร้างเป็นรายได้เสริมให้กับชาวบ้านเป็นอย่างดีนะครับในราคา100ตัว80
ค่ะ
บาทนะครับก็เรียกว่า
อุ๊ยได้เยอะนะอืม
สร้างรายได้เสริมวันละประมาณ 500 ถึง 800 บาทนะครับโดยแมงพลับเนี่ยจะมีมากนะครับในช่วงของเดือนตุลาคมนะถึงมกราคมนะฮะจะมีมากตั้งแต่หาดท้ายเหมืองนะจนถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาลำปีนะครับแต่เดิมน้องแคนดี้เขาจับกินนะแล้วก็ขายเป็นอาชีพเสริม
ค่ะ ค่ะ อืม
ปัจจุบันเป็นไงรู้ไหม
เป็นยังไงคะ
ปัจจุบันเนี่ยเป็นอาชีพหลักจับกันเกือบทุกวันนะออเดอร์ปังมากนะทั้งลูกค้าในพื้นที่นะครับมีออนไลน์นะครับต่างจังหวัดโอ้ยสั่งกันแบบรัวๆนะ
โอ้โฮ เออ ค่ะ ค่ะ
สูงสุดนะทำรายได้วันละกว่า 1,000 บาท
โอ้ได้เยอะนะคะเพราะไม่มีต้นทุนอะไรเลย
1,000 บาท ถูกต้อง
ได้เน้นๆเลยนะ
เนื้อเลยแหละแบบได้ฟรีๆเลยไปจับเฉยๆนะฮะก็เมนูเด็ดอย่างที่เราบอกก็เป็นแมงพลับคั่วกะทินะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยแมงพลับเนี่ยเป็นภาษาถิ่นนะครับคือเขาจะเรียกกันในแต่ละท้องถิ่นนะฮะแต่ชาวบ้านจะเรียกสั้นๆว่าแมงแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะสัตว์ตัวนี้มันมี6ขา
เออ ค่ะ อ้าวก็ต้องเรียกแมลงไหม
ต้องเรียกแมลง
ต้องเรียกแมลง
ถูกต้องต้องเรียกแมลงส่วนชาวอีสานเรียกว่าอะไรรู้ไหม
อะไร
แมงจีนูน
ว่าแล้ว
โอ้ยคุณบอล่ะ
ว่าแล้วกำลังเบิ่งอยู่ว่าคือแมงขี้นูนบ้านฉันแท้ก็ยังเบิ่งมันคือเอิ้นแมงพับแมงพลับอีหยังนี่
คุณบอดี
โอ้แมงขี้นูนแมงขี้นูนพี่น้องเอ้ยนั่นแหละเขาก็เอามาขัวมาขัว
แต่ละถิ่น แต่ละถิ่นแต่ละถิ่นแต่ละถิ่น
ว่าแล้ว และจังหวะการหาเหมือนกันด้วยเขย่าเขย่าเขย่าใช่
ถูกต้อง เขย่าเหมือนกัน นะครับลักษณะก็คือนั่นเลยแมงจีนูนนะฮะก็คือตัวเขาเนี่ยกลมรีปีกนอกแข็งเปลือกในอ่อนนะฮะแล้วก็มีหลายสีมีสีเทาสีขาวสีน้ำตาลเข้มแล้วก็สีดำนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ กันนัวๆกันไปแล้วจ้ะพี่น้องค่ะอุ้ยได้เยอะด้วยนะในช่วงนี้ด้วยนะคะ <laughs>
นัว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  ครับ เยอะเลย